รีวิวมือถือ Android เครื่องแรกของผม ตัวนี้นะครับถือว่าเป็นครูของผมเลยนะครับ ผมใช้มือถือ Android เป็นเพราะเครื่องนี้เลย Samsung Galaxy S2 ครับ ไม่ได้เปิดมา 9 ปีแล้วครับ ไม่รู้ว่ายังใช้ได้อยู่ไหมมาดูกัน โอ้นี่มาดูกล่องกันครับ นี่ด้านข้างก็จะมีบอกรุ่นนะฮะแล้วก็นี่ โอ้โหสเปคสุดยอดของ 11 ปีที่แล้วแล้วครับ ROM 16 จิกนะฮะ CPU 1.2 จิก จอเป็น AMOLED แล้วบลูทูธเป็น 3.0 อยู่เลยนะครับ แบตเตอรี่ 1650 HD Diff X นะครับ มี Wi-Fi Android ข้างกล่องก็จะมี Serial Number นะครับ มีสี Noble Black นะครับ โอ้โห นี่ดูวันเดือนปีผลิตสิครับ 27 เดือน 6 2011 เปิดกล่องออกมาครับ นี่ฮะ เครื่องเก็บไว้ 9 ปีแล้วฮะ ไม่เคยเปิดเลย นี่ฮะรูปทรงเครื่องกันแบบนี้ ก่อนจะไปดูเครื่องกันนี่มาดูก่อนว่ามีอะไรอย่างอื่นอีก โอ้โห นี่โปร AIS ยังอยู่เลยครับ สมัย 11 ปีที่แล้ว นี่ครับใบเสร็จซื้อมาจาก AIS Central ชลบุรี ซื้อมาวันที่ 14 กรกฎาคม 2011 ราคา 18,900 ดูตัวเครื่องครับ โอ้โห เห็นฟิล์มกันรอยไหมครับ สู้ชีวิตมากนะครับตั้งแต่ติดมาตั้งแต่ซื้อยังไม่เคยแกะออกเลยนะครับ นี่ด้านข้างนะฮะ ด้านหลังมีกล้อง 8 เมกะพิกเซลนะฮะ ยังมีรูหูฟัง 3.5 อยู่นะฮะ ปุ่มเปิดปิดเครื่อง นี่ฮะ พอร์ตชาร์จ น่าจะเป็นไมโคร USB นะฮะ ตอนนั้น นี่ยังมีปุ่มอยู่นะฮะ แล้วก็อันนี้ ผมน่าจะแกะแบตทิ้งไปแล้วแหละครับ แบตไม่มีนะครับ ผมกลัวแบตบวมครับ ก็เลยแกะทิ้งไป แต่วันก่อนเล่นเน็ตครับ ไปเจอมานะครับว่าของคอมมี่เนี่ยเขา ทำของมือถือรุ่นนี้ออกมาขายด้วย ผมก็เลยไปลองซื้อมานะครับ ที่ใช้คอมมี่เพราะว่าเห็นมันมีมอกนะครับ กลัวแบบของยี่ห้อจีนแล้วมันจะระเบิดใส่หน้าเอา เดี๋ยวมาลองกันดูนะครับ ว่าจะชาร์จไฟเข้าไหมนะครับ อย่าลืมลอกไอตัวสีเหลืองที่ปิดขั้วแบตออกก่อนนะครับ เพื่อให้ชาร์จไฟได้นี่ครับ จับประกอบร่างไป ลองเสียบสายชาร์จดูครับ จะขึ้นไหม โอ้รูปแบตมาแล้วครับ มีลุ้นมีลุ้น เดี๋ยวขอชาร์จแบต ว้าว แบตมีไม้ครึ่งหนึ่งแล้ว เดี๋ยวลองชาร์จแบตให้เต็มก่อนครับ
ว้าว 100% แล้วครับ มาลองเปิดกันลองเลย เปิดขึ้นไหม Galaxy S2 นะครับ GTI 9001 ปิดมา 9 ปีแล้วครับ ว้าว เปิดได้อยู่ด้วย โอ้โห คิดถึงเลยครับหน้าจอแบบนี้ โอ้โห นี่แอปอะไรบ้างเนี่ย แอป burn หูฟัง นี่เกมหลานทั้งนั้นเลยครับ หลานเล่นตอนตัวเล็กๆครับ เห็นไอคอนแอปก็คิดถึงแล้วครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็น Android เวอร์ชันอะไรนี่ เกี่ยวกับอุปกรณ์ Android 4.1.2 ครับ เก่ามาก โอ้โห อะไรครับนี่ มี SMS เข้าปุ๊บ สแปมมาเลยครับ นี่ผมใส่ซิมของ dtac ไปครับ อะไรเนี่ยยินดีด้วยมาแล้วนะครับ โมดูล Wi-Fi นี่ถ้าจำไม่ผิดพังไปแล้วครับ ผมเพิ่งเปลี่ยนเครื่องใหม่นี่แหละ เดี๋ยวเรามาลองเปิดเน็ตมือถือดูว่ายังเปิดได้ไหม อย่าเปิด Store ได้ด้วยครับ ไหนลองดาวน์โหลด TikTok มาเปิดซิ จะเปิดได้ไหม โหลดเสร็จแล้วครับ มาดูกันซิว่าจะเปิดได้ไหม นี่ได้ไอคอนมาที่หน้าจอด้วยครับ TikTok Lite
ข้อยฮักเจ้าบ่ได้ดอก
ว้าว เปิดได้ด้วย Android 4.1.2 ธรรมดาที่ไหน
พ่อบอกให้เอาผัวฝรั่ง
โอ้โห ใช้ได้ใช้ได้
และนี่นะครับก็คือมือถือ Android เครื่องแรกของผม แล้วเพื่อนๆล่ะครับ ใช้ Android รุ่นไหนเป็นเครื่องแรกในชีวิตครับ มาแชร์กันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ